สวัสดีค่ะทุกคนค่ะดิฉันขึ้นมากรุงเทพอีกแล้วค่ะทุกคน แล้วก็มาลอง test อินสตา สามร้อยหกสิบ องศาในมุมมองต่างๆมามาดูนะคะ อันนี้จะมารีวิวหนึ่งวันฉันไปไหนบ้างนะคะ ลงทุนนั่งมอเตอร์ไซค์กันเลย เดี๋ยวมาดู โอ้โห ถ้าไม่มีกล้องไม่รู้เลยว่ากูจะโดนรถเฉี่ยวยังไงมั่ง คนที่ขับรถในกรุงเทพได้คือโคตรเก่งอะ
From Hua Hin to B K K.
หากว่าฉันได้ครอบครองดวงใจของ
To Khao San Road.
เธอ
Street food B K K
ฉัน คงเป็นดังมามี
and go by Grab Win Motorbike.
เจ้าของ คงเฝ้ารัก เฝ้ารอหวังเพียง ได้ใกล้เธอ หากว่าฉันได้ครอบครองดวงใจ ของเธอ ฉันคงเป็นดังมามีเจ้าของ คง
สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด subscribe หรือกดกระดิ่งกดหัวใจให้ด้วยนะคะ
ได้ใกล้เธอ หากว่าฉันได้ครอบครองดวงใจ ของเธอ ฉันคงเป็นดังมามีเจ้าของ คงเฝ้ารัก
Bell notification. Subscribe.
Thank for watching.
หวังเพียง